ไป ยินดีกับคนที่ถูกหนึ่งเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเอ่องวดหน้านะคะ ก็จะมีการแบบ เขาเรียกว่าอะไรงวดหน้าก็อาจจะได้ ให้ตัวฟันอย่างเดียวแล้วก็ปักเลขปักแอร์แล้วก็จุดธูปนะคะ อาจจะไม่ได้มีตัวสามหาง ลุงเข้าไปข้างในทำไอ้นี่อยู่ปริ้นเพจปลอม
ใช่อยู่กับก๊อฟอยู่
เออหนูก็พูดเล่นๆนั่นแหละหนูไม่รู้หรอกว่ามันจะมาหนูก็พูดเล่นๆพูดเล่นๆนะเจ๊ไม่ได้ตั้งใจนะจับก็เจ็ดหนึ่งก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อืม สึกมา เออ
ให้ดันมา
เป๊ะเป๊ะเลยอ่ะ
แล้วตำรวจมาจับหนูอ่ะ ศูนย์เจ็ดอันเลยปัดไปหนึ่งเจ็ดค่ะได้อยู่ค่ะ ใครได้ยินดีด้วยค่ะ ใครได้ยินดีด้วยเด้อเด้อ แปดหกหนึ่ง ฟันเจ็ดเจ็ดมา เสียดาย ลืมตัดว่ะ เจ้เมื่อเช้ามีเจ้ามือหวยคนหนึ่งมันรับแทงหวยโพสต์ด่าหนูหนูแกล้งแชร์เฟซมาแล้วก็บอกว่าคุณตำรวจค่ะคนนี้เขาขายหวยนั่นบอกเฟซหนูเลย
<laughs> กวนตีนเนาะ แกถ้าไม่ใช่มัน กวนตีนจริง
<laughs> เฮ้ยเขาด่าหนูด่าด่ามานานแล้วค่ะเจ๊หนูก็เลย
ไอ้ไหนในที่แกแชร์ใน story เปล่าวะ
ใช่ใช่ค่ะ หนูเออหนูก็ไปแชร์มันว่าคุณตำรวจขา
เออ
อ่า
เออกวนตีนเนาะ
<laughs> อ่าได้ได้ได้
จอดหน้าหมู่บ้านได้เลย
ทะเบียนรถอืมทะเบียนรถ งวดหน้าจะมีแค่ตัวฟันนะคะก็อย่างงวดนี้ฟันเจ็ดนะคะงวดนี้ชอบเจ็ดนะคะงวดหน้าก็จะมีแค่ตัวฟันนะคะแล้วก็ แล้วก็จะมีเลขเลขทูปปู่นะคะ มีแค่นี้แหละ